ส่งที่พร้อมเริ่ม 0-0 เสียเสียแต้ม
เพชรบูรณ์
แพร่ได้แต้ม
พร้อม
0-1
2 เท่า
แพร่ได้แต้ม
เพชรบูรณ์ได้แต้ม3-2
ครับ
เพชรบูรณ์ได้แต้มเปลี่ยนทรง
นักกีฬาสนามครับ คุณหมอครับคุณหมอครับ สนามสองครับ
3 เท่า เพชรบูรณ์ได้แต้ม ตะกร้อครับ4-3เพชรบูรณ์ได้แต้ม4 เท่า เพชรบูรณ์ได้แต้มเปลี่ยนทรง พร้อมครับ4-5เพชรบูรณ์ได้แต้ม 5 เท่า เพชรบูรณ์ได้แต้ม
แล้วเป็น 2ครับ 0-2
เพชรบูรณ์ได้แต้ม เปลี่ยนทรง
ออก น่านได้แต้มเป็นส่ง
5-7
2-1
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
น่านได้แต้ม
5-8
2 เท่า น่านได้แต้ม
เพชรบูรณ์ได้แต้ม
2-3น่านได้แต้มเป็นส่ง
5-9
4-2เสีย
เพชรบูรณ์ได้แต้มเปลี่ยนทรง
เชื่อ แพร่ได้แต้ม4-3
10-5
แพร่ได้แต้ม
ฮาวายได้แต้ม
4 เท่า
ขออภัยครับ ฮะ
คู่
แพร่ได้แต้มส่ง
ก็จะ ครับเดี๋ยวนะขออนุญาตอ่านคอมเมนต์แป๊บหนึ่งครับสวัสดีครับน้อยครับพี่โลกเป็นไงมั่งพิษณุโลกในรุ่น 51 55 ก็ชนะไป1ทีมแล้วนะครับ
ทีม
น่านสู้ๆครับผม
น่านเป็นเทพครับ
เดียวว่าไงน้องน่านหวานเจี๊ยบแน่ๆไม่หวานนะจ๊ะ ไม่หวานนะจ๊ะเจอแพ้กับกระดูกเหมือนกันนะ
ทีมงานถือหนึ่งรอบ
5-4 ดี
โอ้โหลูกนี้
แพร่ได้แต้ม
ลงหลังเส้นนะครับเป็นแต้มของแพร่ฮะ ของแพร่ก็จะมีหน้าซ้ายเป็นพี่เบิ้มนะครับ สวัสดีครับน้องวุฒิครับ ภาพเสียงชัดเจนขอบคุณครับ ตำแหน่งเสิร์ฟหมายเลข4นี่ก็เป็น วุฒิซ้ายนะครับหรือว่าวุฒิลพบุรีฮะ หมายเลข3ตำแหน่งกดทำก็เป็นพี่วสันต์นะครับ
รอบอลครับ7ครับ แพร่7
ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันอุตรดิตถ์และสุโขทัยส่งรายชื่อนักกีฬา
แพร่7
56 ปีขึ้นไปค่ะ เชิญผู้เข้าแข่งขันอุตรดิตถ์และสุโขทัยส่งรายชื่อนักกีฬา
จังหวัดแพร่7 ครับ
56 ปีขึ้นไปค่ะ
พร้อมครับ น่าน4ครับ7 4
แต้มตอนนี้แพร่นำอยู่7-4ครับโอ้โหดู
แพร่ได้แต้ม
วุฒิสายเสิร์ฟลุยครับ
เป็นส่ง
เปิดไม่ได้แล้วฮะน่าน ไปทำงานก่อนนะใครจะเข้ามาเชียร์ไหม
4 8
<laughs> ครับขอบคุณมากครับคุณ
น่านได้แต้ม
ทีมน่านกับแพร่ครับขอบคุณครับครับเช่นกันฮะพี่ขอบคุณมากครับก็ต้องขอบคุณเช่นกันเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันครับ ก็ ทั้งคนถ่ายทอดแล้วก็ คนชมก็ต้องเป็นเพื่อนกันนะครับไม่มีคนดูผมก็ไม่รู้จะถ่ายใครดูฮะ
แพร่ได้แต้ม
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ แพร่เต็ม จ๋าเลย <laughs> ใช่ใช่ก
ประกอบ แพร่ 9
็ แพร่คัดตัวมาดีมากฮะ
น่าน5พร้อมครับ9 5
แต้มตอนนี้อยู่ที่9-5โอ้โหน่าน
แพร่ได้แต้ม
เสิร์ฟออกข้างไปครับลูกนี้
ส่งครับ
น่านชัดเจนขอบคุณครับ
10
ถ้าไม่ชัดเจนยังไงคอมเมนต์ด้วยนะฮะถ้ามัน สภาพมันกระตุกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าบางครั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ต้องปิดแล้วเปิดใหม่ฮะ
แพร่ได้แต้ม ส่งต่อ11 5
แต้มตอนนี้ไปที่11-5แล้วครับ เสิร์ฟลูกนี้ไปครับน่านยังเปิดได้ชงได้อยู่เอาแล้วฮะ เนี่ยแหละครับโอ้โห
น่านได้แต้ม
พี่แว่นนี่ผมจำได้เลยฮะตั้งแต่เล่นตั้งแต่รุ่น40 46มาแล้วนะครับ ตั้งแต่คัดที่พิษณุโลก ก็เจอตลอดฮะโอ้โหปาดดีมากๆนะครับ
11 6
ของน่านนะฮะหน้าท้ายของน่าน แต่ตอนนี้ก็ขยับมาเล่นรุ่น 51 ถึง55แล้วนะครับหมายเลข8นะฮะของน่าน
น่านได้แต้มเป็นส่ง
ดี นักกีฬาได้แต้ม
7-11
โอ้ นานมาดีแล้วครับเสิร์ฟลูกนี้เข้า ช่องขวา พิวุฒซ้ายเสิร์ฟเปิดไม่ได้แล้วครับเป็นแต้มให้น่าน น่านนี่ก็จะนำทีมโดยพิธินะฮะหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ของจังหวัดน่านนะครับ
8-11
ลูกนี้เสิร์ฟออกหลัง
แพ้ได้แต้ม
เอาละครับเป็นแต้มให้แพร่ขยับขึ้นนำไปเลยฮะ ก็ต้องลุ้นกันทั้งสองจังหวัดนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆ
8-12
FC จังหวัดไหนฮะ ตัดหยอดลูกนี้ยังเปิดได้อยู่ครับแพร่โอ้โหดูพี่เบิ้มชงแต่ละครั้งสันลูกนี้เรียบร้อยดีครับ
แพ้แต้ม ส่ง13-8
แต้มขยับไปที่ 13-8 เป็นมาทางแพร่ครับ
เพชรบุรีได้แต้ม
เสิร์ฟโอ้โหไม่ต้องกระดิกเลยครับลูกนี้
แพ้แต้ม
เสิร์ฟดีมากๆฮะหมายเลข 4ครับวุฒิลพบุรีหรือว่าวุฒิซ้ายเนี่ยแหละครับ
14-8
แต้มตอนนี้ขยับไปที่ 14-8เอาละครับนานยังเปิดได้อยู่ชง ปาดไม่ข้ามโอ้โหน่าเสียดายครับลูกนี้
แพ้แต้ม
ได้แต้ม
15-8
นี่แหละครับโอ้โห
แพ้แต้มเป็นส่ง
วุฒิซ้ายเสิร์ฟแต่ละครั้งนี่จังหวัดน่านแทบจะไม่ได้ขยับเลยนะฮะความที่ว่าเสิร์ฟได้ดีมากๆครับ ก็เป็นแบ็ค
เพชรบุรีได้แต้ม
ใน weight 50 up นี่ก็ถือว่าเดินสายเลยนะครับหมายเลข 4นะฮะ
8-16
แต้มอยู่ที่8-16ครับโอ้พี่เบิ้มจับชงนิ่งๆดูดิครับโอ้โห แตะหยอดเรียบร้อยครับ
แพ้แต้ม
เพชรบุรีได้แต้ม เปลี่ยนส่ง
8-17
ตะกร้อภูธรผมมาแล้ว ฮะ เนี่ยเขาดูอยู่นะ
น่านได้แต้ม
เอาเหรอ
9-17
แต้มตอนนี้อยู่ที่9-17ครับโอ้พี่วุฒิซ้ายเปิดแล้วดูพี่เบิ้มชงครับโอ้โห ลูกนี้เตะไม่เหลือครับแม่
แพ้แต้ม เป็นส่ง 18-9
18-9 แต้มค่อนข้างห่างเลยนะฮะดูดิครับโอ้โหเสิร์ฟขวาทีท้ายที
แพ้ได้แต้ม
สุดยอดฮะ
หยุดครับ หน้าขอเวลานอก
คือวุฒิซ้ายหรือวุฒิลพบุรีนั่นแหละครับ
พัชรีได้แต้ม
อาฮะน่านต้องขอเวลานอกแล้วครับ
18-11
ได้แต้ม11
ก็ถ้ามีบางช่วง จริงๆแล้วผมอยากจะช่วงที่ผมลงเล่นก็ไม่มีใครบรรยายจริงๆแล้วอยากจะปิดไลฟ์นะฮะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าพี่ๆน้องอยากจะชมหรือเปล่าเพราะว่าถ้าตั้งกล้องไว้
เวลานอกของพักครับ
พัชรีได้แต้ม
ไม่บรรยายก็
ลงสนามครับ แพ้ส่งครับ
จ้ะ หวานแหววเลยนะ
19-9
งูแต้มขาดได้นะ ตึงเหมือนกันนะ
หน้าเล่นแต้ม
แต่ผ่านได้
ได้แต้ม
19-10
แต้มตอนนี้อยู่ที่ 19-10 ครับ
19
นะฮะลูกนี้ออกไปครับเป็นแต้มของน่าน
หน้าเล่นแต้ม
พัชรีได้แต้มเป็นส่ง ที่
11-19
แต้มอยู่ที่ 11-19 ครับ
19
โอ้เสิร์ฟลูกนี้ออกหลังเป็นแต้มของแพร่เอาละครับในเซตแรก
แพ้ได้แต้ม
แพร่ขึ้นแท่นนำก่อนแล้วครับเตรียมเช็คบิลแล้วฮะอีกแต้มเดียวจะเกมครับ
อีกแต้มเกม 11-20
11-20 ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้าม
แพ้ได้แต้ม21-11เกมได้
ในเซตแรกครับ
ของที่เกมแรกครับ
จังหวัดแพร่เอาชนะจังหวัดน่านไปได้ก่อนนะฮะ
ไปได้แล้วครับ ที่ลาครับ
เป็น
การแข่งขันในเซตที่หนึ่งทีมได้ชนะด้วยกัน 21-11 ของทีมพักครับ
เซตที่หนึ่ง เกมที่เหลือเพียง26ส่งนักกีฬาพัก
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักเซตแรกนะฮะ เดี๋ยวต้องเรากลับมารับชมในเซตที่2กันต่อนะครับ ก็ สำหรับ FC ของจังหวัดน่านนะครับก็ต้องช่วยลุ้นนะฮะในเซตที่2
หมดเวลาครับเข้าสนามครับ ในเซตที่สองทีมแพร่ส่ง
ต้องพยายามฮึด
ลงสนามครับ
เอาชนะให้ได้นะครับเพื่อ ซื้อเวลาในเซตที่3ครับ
ลงสนามกันครับ ทีม หน้าได้ผู้เล่นครับ
ตอนนี้ทีมจังหวัดน่านครับเปลี่ยนเอา
สามพร้อมเริ่ม
พิธิหมายเลข9นะฮะ
0-0
ลงมาเล่นตำแหน่งแบ็คเริ่มเกมในเซต2นะครับแพ้จะได้เสิร์ฟก่อน ตัดยอดลูกแรกเรียบร้อยดีครับ
แต้ม
ก็ ในเวทอาวุโสเนี่ยนะครับ
1-0
ลูกหยอดค่อนข้างจะเป็นแต้มสูงนะครับเพราะว่าการขยับ ร่างกายจะไม่เหมือน
แพ้ได้แต้ม
รุ่นนะ รุ่นเยาวชนรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะไวจะเก็บได้ทันแต่ว่ารุ่นอาวุโสนี่ลูกหยอดนี่ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเลยครับถ้าหยอดนี่เก็บกันไม่ทันนะ
2-0
เนี่ยแหละครับตัดหยอดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
แพ้ได้แต้ม
ตัดหยอด3ครั้งนี่คือแต้ม3ครั้งเลยครับผมบอกไว้ครับว่า พิวุฒิซ้ายนะครับวุฒิลพบุรีหมายเลข4ในตำแหน่งแบ็คของแพร่นะฮะตัดหยอดดีมากๆครับ
0-3
ตอนนี้น่านตามอยู่0-3
แพ้ได้แต้ม
พิธิเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามเป็นแต้มให้แพร่ครับ
ครับ
โอ
มาเป็นผู้เล่น
้ พิธิเกิดอาการบาดเจ็บครับ ไม่ทราบว่ากล้ามเนื้อหรืออะไรนะฮะ หรือเส้น ต้องเปลี่ยนเอาแบ็คหมายเลข7ลงมาเล่นต่อครับ
0-4
ขอบคุณครับฮะ
ไม่เดินแล้วนะ
ไม่ เตรียมชุดมาแล้วเหรอ
แพ้ได้แต้ม
ชุดเตรียมมา ยังได้เนี่ย
0-5
ตอนนี้น่านตามอยู่0-5ครับ
แพร่ได้แต้มส่ง6-0
และยกต่อไป คะแนนได้แต้ม
น่านได้แต้ม6-1
แล้วพวกเราอะ เน็ตก็หายไปแล้วมั้ง ต้องดูสายของพิโลกเรามี
3
ดูองค์กร
เท่า
เขา
น่านได้แต้ม
จริงนะถึงว่าดูไว้มีประโยชน์กว่าว่าเฮ้ยเขาเล่นกันไงจุดบอด ต้องมาสนใจดูน้อย
6-2
เอาละครับตอนนี้แพร่ขึ้นนำที่6-2
น่านได้แต้ม
ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับแพร่เป็นแต้มให้น่าน
3-6
ลูกนี้เปิดพี่เบิ้มชงมา เนี่ยแหละครับโอ้โหเหมือน
แพร่ได้แต้ม
แพร่จะเล่นกันเป็นสเต็ปสวยงามเลยนะครับ ตะกร้อค่อนข้างนิ่งมากนะฮะแพร่มาดีครับ
3-7
3 5
แพร่ได้แต้ม น่าจะได้แต้ม
คะแนนได้แต้ม เปลี่ยนส่ง
สำหรับ ทีมพิษณุโลกเรานะครับก็ยังเหลือในรุ่น56กับรุ่น46นะครับ
3-8
ก็ แข่งในวันนี้นะฮะ
3
แต่ส่วนจะคู่ไหนต้องติดตามรับชมกันก่อนนะครับ
น่านได้แต้มเป็นส่ง
ประตูได้แต้ม
8-4
ตอนนี้แพร่นำอยู่ที่8-4ครับ เสิร์ฟลูกน้ออกหลัง
น่านได้แต้มี
เอาละครับมาแล้วฮะแต้มของน่าน เริ่มขยับมาแล้วครับ
คะแนนได้แต้ม
8-5
แต้มขยับมาที่8-5
ดี
โอ้โหลูกนี้
แพ้ได้แต้ม
ลงท้ายคอร์ตสวยงามเป็นแต้มให้แพร่ครับ
คะแนนได้แต้ม
9-5
แต้มไปที่9-5แล้วครับ น่านลูกนี้ยังเปิดได้อยู่โอ้โหแต่ว่าลูกนี้งัดแล้ว
แพ้แต้มส่ง
ล้นออกข้างเป็นแต้มของจังหวัดแพร่ครับ
5-10
แต้มอยู่ที่5-10เปลี่ยนมาทางน่านจะได้เสิร์ฟยังเปิดได้อยู่ครับแพร่เอาละชงย้อนกลับมาลึกไม่เอ่ยโอ้โหดูดิครับ
แพ้ได้แต้ม
แตะนิดเดียวฮะ
5-11
แต้มอยู่ที่5-11โอ้โหดูการเปิดของ บุตรซ้าย เรียบร้อยครับ
แพ้ได้แต้ม
ขอบคุณครับ
5-12
ต่อไปนี้เป็น
น่าได้แต้มเป็นสองครับ
4 9
12-6
แต้มตอนนี้อยู่ที่2-6ครับแพร่ขึ้นนำครับพิวุฒิซ้ายเสิร์ฟลูกนี้มา
ดี
โอ้โหพลิกเน็ตแล้วลงเส้นเนี่ยแหละครับ
แพ้ได้แต้ม
อะไรจะขนาดนั้นครับ
13-6
แต้ม ขยับไปแล้ว13-6ตัดหยอดดูสิครับ โอ้โหตัดหยอดแต่ละครั้ง
แพ้ได้แต้ม
เป็นแต้มค่อนข้าง 100% เลยนะสำหรับลูกหยอดของวุฒิซ้ายลพบุรีนะครับ
14-6
13
ตัดหยอดอีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้ยังเปิดได้ชงได้อยู่ฮะเล่นเองแล้วครับน่านเรียบร้อยครับ
น่าได้แต้ม
เอาละฮะ ยังล็อกแต้มได้ขยับมาอีกหนึ่งแต้ม
น่าส่ง
5 9
7-14
พี่เบิ้มจับชงดูดิครับนิ่งมากฮะโอ้โหแต่ว่าน่านยังเกี่ยวได้อยู่ครับส่งย้อนกลับมา ปาดลูกนี้อู้ดูพี่เบิ้มเก็บ
7
โอ้โหสุดท้ายไงเอ่ย
แผลแพ้ได้แต้ม
โอ้กรรมการบอกว่า ถูกแขนจังหวัดน่านเป็นแต้มของแพร่นะครับ
9
น่าส่งครับ
ผมก็ไม่ทันได้สังเกตนะว่าโดนแขนจังหวะไหนแต่ว่ากรรมการเท่านั้นนะที่จะทราบได้
7-15
แต้มตัวนี้หมายแล้วครับ7-15
ออก
ออกหลัง
แพ้ได้แต้ม
ผมสงสัยแล้วว่าสัญญาณเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่า
7-16เสียเหยียบเส้น
โอ้ลูกนี
แพ้ได้แต้ม้
น่านโดนจับเหยียบเส้นครับเป็นแต้มของแพร่
แต้มส่งครับ
ไม่มีคอมเมนต์ขึ้นไม่รู้ว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นอะไรหรือเปล่านะฮะ
17-7
แต้ม17-7ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับเป็นแต้มของน่านเอาละขยับขึ้นมาอีกนิดครับ
น่า
ต้องยื้อไว้ให้ได้ครับน่าน
17-8
จะยื้อไว้ได้แค่ไหนนะครับเพราะว่าแต้มค่อนข้างห่างครับ เอาละครับ
น่าได้แต้ม
เป็นแต้มของน่านอีกแต้มนะฮะที่วุฒิซ้ายเสิร์ฟไม่ข้าม
17-9
ข้ามมาน่านยังเปิดได้อยู่แต่ว่าโอ้โห
แพ้ได้แต้มเป็นส่ง
ลูกมันหลุดออกข้างครับ
น่าส่งครับ9-18
โอ้เอาละครับ มาทันเวลาไหมเอ่ยลูกพลิกเน็ตแบบนี้เป็นแต้มของน่านครับจะทันหรือเปล่า เพราะว่าตามอยู่นะฮะตอนนี้
เราบอก10ครับน่าน10พร้อมครับ10-18
แต้มอยู่ที่10-18ยังไงเอ่ยโอ้ยังแก้ไขไม่ได้อยู่ครับแพ้ น่านเปิดลูกนี้ไม่เข้าใจกันนะฮะโอ้โห
น่าได้แต้ม
โอ้เปิดได้แล้วนะครับแต่ไม่เข้าใจกันนะฮะหมายเลข6กับหมายเลข7
การส่งครับ10-19
แต้มอยู่ที่10-19ครับ โอ้ลูกนี้
น่าได้แต้มเป็นส่ง
พิวุฒซ้ายเปิดไม่ได้เป็นแต้มของน่านครับ ขยับไม่นิดฮะ เปลี่ยนมาทางแพร่จะได้เสิร์ฟครับตอนนี้ขึ้นอยู่ที่
19-11
19-11 ในเซตที่2นะ ดูดิครับโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้เข้าช่องฮะ
แพ้ได้แต้ม
ไม่ต้องกระดิกกันแล้วครับน่านขึ้นแท่นเรียบร้อยครับเตรียมปิดเซตปิดแมตช์
แต้มเกม
จังหวัดแพร่
20-11
20-11 ครับ เข้าช่องอีกครั้งหนึ่ง
แพร่มีตัว
โอ้โหช่องเดิมนะฮะ
นี้เข้าไปขึ้นหลังครับเชิญผู้จัดการทีมผู้สอน
ผลการแข่งขัน
ผู้สอน
ทีมจังหวัดแพร่ครับ เอาชนะทีมจังหวัดน่านไปด้วยสกอร์2-0 เซต